ถ้าคุณยังมีโอกาสแสดงความรัก ความห่วงใย ในตอนที่เขายังอยู่ ก็ทำเถอะครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
โอเคแล้วครับ ไม่มีอะไรน่ากังวล ทุกอย่างเรียบร้อยดี
เครื่องยนต์ก็เหมือนร่างกาย ไม่ใช่ว่าจะเอาน้ำมันอะไรมาใส่ก็ได้ ใช้ยามาฮ่าต้องน้ำมันเครื่องแท้ยามาลู